เช็คก่อนเดินทางรถใครบ้างเป็นแบบนี้เมื่อรถวิ่งแอร์จะเย็นจอดนิง่งแอร์ร้อน,นอ๋อนี่เหรอเขาเรียกว่าตัวแอร์ช่างใช่ตัวนี้ตัวนี้ครับผมแล้วมันรั่วตรงไหนหอะครับตัวนี้มันซึมตัวนี้มันซึมมันซึมมันระคาบเหรอระคา,าบน้ำยาดูโอเคระคาบน้ำยาอมายาออกรั่วซึมตายตายตายโอเค เพื่อนใหม่นะครับครับอเออผมก็สงสัยว่ามันต้องล้างหรือเปล่าวิ่งล้างทีพี่อพอก็ฝุ่นมันโอกาสน้อยนะเอาละครับเมื่อใครรถจอดนิ่งแอร์ร้อนเมื่อรถวิ่งแอร์เย็นขอเย็นอาจจะรั่วซึมก็ได้นะครับแล้วก็ควรล้างแอร์เย็นหนึ่งปีต่อหนึ่งครั้ง